โดยปกติแล้วหากเว็บไซต์ของคุณยังไม่ได้ติดตั้ง S S L Certificate หรือทำให้เป็น H T T P S เวลาพิมพ์ U R L เว็บไซต์ของคุณ ระบบจะแจ้งว่าเว็บไซต์ของคุณไม่ปลอดภัยแบบนี้ เราจะมาทำให้เว็บไซต์ปลอดภัยกัน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Free S S L Certificate จาก Let's Encrypt ใน DirectAdmin ทำยังไงไปดูกันสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการกับทาง HostAtom สามารถให้เจ้าหน้าที่ติดตั้ง S S L ให้ได้ฟรี ไม่เสียค่าบริการเพิ่ม ใครอยากติดตั้งเองหรือใช้บริการที่อื่นอยู่ สามารถทำตามขั้นตอนที่เราแนะนำได้เลย ขั้นตอนแรกให้ทุกคนใส่ชื่อเว็บไซต์ของตัวเองตามด้วยพอร์ต สอง สี่ ตัวเพื่อเข้าสู่หน้าล็อกอินของ DirectAdmin หลังจากนั้นกรอก Username และ Password Sign in สังเกตในส่วนของ Account Manager คลิกที่ Domain Setup คลิกที่ชื่อโดเมนที่ต้องการติดตั้ง S S L ติ๊กถูกที่ Secure S S L สังเกตด้านบนให้คลิกที่ Private H T M L ค่ามาตรฐานจะต้องเป็นข้อ สอง เพราะจะเป็นการสร้าง shortcut จากแฟ้ม Private H T M L ไปยังแฟ้ม Public H T M L แต่ถ้าหากใครไม่ต้องการให้เป็น S S L ทั้งหมดให้เลือกข้อ หนึ่ง เพื่อทำการแยกแฟ้ม Private H T M L ออกมา ข้อควรระวัง หากเลือกข้อ หนึ่ง แล้ว ห้ามกลับมาเลือกข้อ สอง เป็นอันขาด เพราะหากเปลี่ยนใจกลับมาเลือกข้อ สอง ข้อมูลที่อยู่ใน Private H T M L จะถูกลบไปหมด ดังนั้นหากจะย้ายกลับมาใช้ข้อ สอง แนะนำให้ทำการ Backup Folder Private H T M L ก่อน แล้วค่อยกลับมาเลือกข้อ สอง คลิกที่ Save จากนั้นคลิกที่ Modify เพื่อบันทึกการตั้งค่า คลิกที่ Dashboard เพื่อกลับไปยังหน้าหลัก และคลิกที่ S S L Certificate คลิก Free Automatic Certificate from Let's Encrypt ติ๊กถูกที่ Wildcard ซึ่งแนะนำให้เลือกเป็นแบบ Wildcard เพราะจะ Secure ครอบคลุมทุกอย่าง Mail Subdomain ตั้งค่าทีเดียวไม่ต้องเสียเวลามาตั้งค่าอีก หากไม่เลือกก็จะได้แค่โดเมนเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น โดเมนชื่อ เอ บี ซี ดอท คอม และมี Subdomain ชื่อ หนึ่งสองสาม ดอท เอ บี ซี ดอท คอม หากเลือก Wildcard มันจะรวมถึง หนึ่งสองสาม ดอท เอ บี ซี ดอท คอม ด้วย แต่ถ้าไม่ติ๊กเลือกจะได้เฉพาะแค่โดเมน เอ บี ซี ดอท คอม เท่านั้น ระบบจะติ๊กถูกตรงนี้ให้อัตโนมัติ จากนั้นคลิกที่ Save เพื่อทำการบันทึก ระบบจะแสดง Certificate และ Key แบบนี้ โดยปกติแล้ว Let's Encrypt Free S S L Certificate มีอายุใบรับรองการเข้ารหัสอยู่ที่ เก้าสิบ วัน เพื่อความสะดวกเราจึงกำหนดให้ระบบต่ออายุอัตโนมัติทุกๆ หกสิบ วัน หากคุณใช้บริการของทาง HostAtom ระบบเราจะต่ออายุให้อัตโนมัติ เมื่อเราทำการติดตั้ง S S L เสร็จแล้ว เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ ระบบจะแสดงกุญแจแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทำ Redirect ผู้ชมที่เข้าใช้งานจาก H T T P ที่ไม่เข้ารหัส S S L เป็น H T T P S ที่เข้ารหัส S S L แล้วแบบอัตโนมัติ สามารถดูขั้นตอนการทำได้ที่คู่มือการทำ สามศูนย์หนึ่ง Redirect สำหรับเปลี่ยน H T T P เป็น H T T P S โดยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description สนใจติดตามข่าวสารหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ hostatom ดอท คอม หรือทาง Channel HostAtom ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ